สวัสดีค่ะ สวัสดี พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ ทุกท่านทุกคนนะคะ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ มาพบกับพี่ณีไลฟ์สไตล์นะคะ ก็ห่างหายจากการทำคลิปยาวไปพักหนึ่งเนาะแล้วก็ไม่ได้ขึ้นไลฟ์ อันนี้พี่ณีก็มานั่งคิดว่า เอ๊ะ จะขึ้นไลฟ์หรือว่าจะทำคลิปดีนะคะ เพื่อไม่ให้ ห่างหายจากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะคะ ลูกๆ หลานๆ <laughs> เล่นๆ มันเพลียเนาะอายุมันก็เยอะแล้วร่างกายเราไม่แข็งแรงก็ป่วยเนาะป่วย ป่วยพี่ณีก็มีเรื่องมาเล่าให้ฟังเนาะ ก็ที่พี่ณี <laughs> วันนี้ตัดผมหน่อยนะคะ เพราะว่า มัน อายุเยอะ <laughs> มันจะเริ่มยังไง พออายุเยอะแล้ว ไว้ผมยาวเนาะอยากลุงจ่อยก็อยากให้ไว้ผมยาว แต่พี่นี เออ เออไว้ผมยาวแล้วมันคันหัวเนาะผมมันงอก <laughs> ก็เลยลุกขึ้นมาตัดผม ตัด ตอนแต่เช้าแล้วแหละ ตัดค่อยๆตัดนะทีละนิดทีละหน่อยเอา ก็ดูสดใสขึ้นมานะ ก็ละคือว่าพี่นีก็เหมือน จะมีแรงเหมือนจะไม่มีแรงนะ เพราะว่าหลายวันมานี่พี่นีลุย ไหนจะทำปอเปี๊ยะไหนจะทำผัดไทย ไหนจะทำนู่นทำนี่ เก็บล้างทำ <coughs> แล้วเมื่อวานนี้ลุงจ่อยเขาก็ ทำไฟให้ไฟในครัวดับ แล้วก็ปลั๊กไฟใน ห้องน้ำอะไรมันจะหลุดๆนะเพราะเราอยู่นานแล้ว มันก็ไม่ได้มาซ่อมมาแซมเลยลุงจ่อยเขาก็ พี่นีให้ลุงจ่อยมาทำไฟข้างบนให้หน่อยไฟมันดับนะคะ เบอร์ เปลี่ยนหลอดก็ไม่ติดนะ เพราะว่าสวิตช์มันเสียลุงจ่อยบอกมันอันตราย มันอันตรายเนาะแกก็เลยตรวจหมดทั้งบ้านแล้วเมื่อวานนี้นะมาแต่เช้านะมาแต่เช้า วันเสาร์ ตอนเช้า แกก็มาดูปลั๊กไฟให้ แกก็เข้าไป ตรวจปลั๊กนู้นปลั๊กนี้นะแกก็บอกว่าเดี๋ยวจะมาทำให้หมดเพราะมันอันตรายนะคะ อีกอย่างมัน ก็บอกแกบอกว่าปลั๊กไฟก็เช็ดหมดฉันกลัวไฟนะ การที่ว่าเรา พี่ณีลุกขึ้นมาห่อปอเปี๊ยะ แล้วก็ให้เพื่อนนะคะ กับวันเกิดของเพื่อนเมื่อวันเสาร์เมื่อวานนี้ เมื่อวันเสาร์วันนี้วันอาทิตย์ เสาร์ที่ผ่านมานะพี่ณีก็ทำ ปอเปี๊ยะให้เขา เยอะเลย 1,500 เกือบ 2,000 ตัวนะคะทุกคน ก็สามกษัตริย์นะปอเปี๊ยะไก่ ปอเปี๊ยะหมู ปอเปี๊ยะผัก ตอนแรกว่าจะทำ3,000 ตัวมันไปไม่รอดนะไปไม่รอด ก็เราสถานที่เรามันน้อยแล้วแพ็คไม่ทัน อันนี้เขาก็ส่งข่าวมาก็ ดีใจเนาะ แล้วพี่ณีก็ทำผัดไทยของอาทิตย์ที่แล้ว ที่ไหนอะ ให้เป็นของฝัน เพื่อนของลูกชายเนาะที่เขา เอ็นดูพี่ณี แล้วก็มาห่อปอเปี๊ยะ แล้วก็มา ทำผัดไทย ให้ลูกชายเมื่อวันเสาร์เนาะเขามีงานเลี้ยง ตอนเที่ยงนะคะแล้วก็ตอนเย็นนะคะตอนเย็นพี่ณีก็ไปไม่ได้เนาะ ของวันศุกร์ ที่ผ่านมาเนาะไปไม่ได้ ศุกร์ที่12นะคะ ไปไม่ได้วันเสาร์ที่13วันเกิดเพื่อนอายุ60ปีพี่ณีก็ไปไม่ได้ เหนื่อยนะคะมันไกล ก็เลย จะมาเตรียมล้างอะไรไฟมันดับ ก็เลยเรียกลุงจ่อยมาทำไฟให้ ลุงจ่อยก็บอกเห็ดมันกำลังจะออกเห็ดมันกำลังจะออกเนาะเขาก็ ไป เขาจะไปเก็บเห็ดเขาบอกลูกสาวเขาไปเก็บได้เยอะเลยอะไร ส่งรูปมาให้แกก็จะไปเก็บ พี่ณีก็เลย ลังเลนะ เฮ้ย มันเหนื่อยนะ แขนขา ใจเลยค่ะอ่ะไปไม่ไป แกบอกตัดสินใจจะไปหรือไม่ไปฉันกำลังเปลี่ยน ปลั๊กไฟ แกก็วิ่งไปซื้อ ที่เปลี่ยนตลับไฟเนาะแกก็ไปซื้อแกก็ พี่ณีก็กระโดดเข้าผ้านะโดดเข้ากางเกงเข้าผ้า ภายใน1 นาที2 นาทีเสร็จนะก็วิ่งตามแกไป เก็บเห็ดไปเก็บเห็ด ก็เหมือนไปวิ่งตามแกเนาะเข้าป่าเข้าดงอะไรเงี้ยเดินขึ้นเดินลงนะก็เหมือน ไปออกกำลังกายมันก็แต่ขาของเรามันจะ หมดแรงนะ แต่มันก็ไม่หมดเนาะแต่มันก็จะหมดมันก็จะไม่หมดเพราะแกเป็นคนเดินนะแล้วแกก็จะ ไม่รอไม่เอาใจว่า เธอจะเดินไหวหรือไม่ไหวแกไม่โอ แกจะให้วิ่งตามแกก็หมาชื่อโซเลนะก็วิ่งหมามันก็พี่ณีก็ไป ไม่ทันขาก็ยาวนะลุงจ่อยเนาะขาก็ยาว พี่ณีก็ พอเห็นเห็ดเนาะก็อยากจะถ่ายเนาะเราก็จะเก็บแกก็บอกไม่ต้องเก็บ <laughs> จะต้องเก็บพิษ <laughs> รีบเดินเพราะเราต้องเดินใช้เวลาเดิน เดินน่ะต้องทำเวลานะคะเพราะแกเร็วเนาะแกหาแกบอกมองเห็ดไม่ต้องไปจ้องนะพี่นีก็จ้องหาเห็ดพี่นีก็จ้องจนปวดต้นคอหมดเลยนะทุกคนวันนี้นอนทั้งวันเลย <laughs> แก นอนทั้งวัน เมื่อวานนี้ไปเก็บเห็ด แล้วก็ออกกันไปเท่าไหร่10 โมงเช้าหรือเท่าไหร่เนาะ เมื่อวานวันเสาร์ แล้วตอนนี้ บ่าย 2กลับมาถึงบ้านนะคะ กลับมาถึงบ้านทำเวลา ก็ เก็บผักนู่นเก็บผักนี่หน่อยนะรีบเก็บนะแกก็บอกเดี๋ยวค่อยรีบค่อยนั่น <laughs> โอ้ยวิ่งตาม วิ่งตามกันดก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 นะ แล้วพอกลับมาถึงบ้านแกก็มาล้างเห็ดมาทำเห็ดอะไรเงี้ยเห็ดที่พี่นีมันจะที่เรารู้จักว่ามันกินได้นะแกก็มาทำกับข้าวทำเห็ดให้กิน กับเส้นสปาเกตตี้ เออแกก็ทำอร่อยนะแกก็ทำเร็วมากเลยนะแกก็ทำ แล้วแกก็ทำเห็ดที่แกเก็บมาน่ะแกก็ ล้างเก็บ แล้วก็หั่นหั่นหั่นล้างพี่นีก็เอ๊ะทำไมแกหั่นช้าจังพี่นีก็เลยไปลองฝีมือ <laughs> ทั้งที่มือตัวเองก็ได้พี่นีก็ไปจับเปิบ แกล้างพี่นีก็ไปหั่นจุ๊ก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 ให้แกนะให้แกเพราะแก แล้วก็ไปพี่นีก็ไปเก็บมะเขือเทศในสวนแกแกทำซอสสปาเกตตี้นะซอสเห็ด หลายๆหลายๆนั่นแล้วแกก็จะแพ็ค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 ใส่ช่องแข็งเอาไว้กิน นานๆเนาะเขารู้จักทำนะเขารู้จักเห็ด <laughs> แล้วทีนี้พี่นีไปเห็นบ้านแกเนาะ ไปเห็น อ่างล้างถ้วยล้างชามถ้วยชามแก เหมือนว่าแกเช็ดครัวเช็ดอะไรไม่สะอาดนะผู้ชายนะเพราะว่า อายุแกก็เยอะแล้ว76พี่นีก็แกทำซอสเห็ดอยู่พี่นีไปเก็บมะเขือเทศให้แก ที่มันสุกๆเนาะไปเก็บให้แก แล้วก็ไปวางไว้ให้แก แกก็ทำแล้วก็กินข้าวกัน กินข้าวกันเสร็จเนาะแล้วแกก็บอกแกขอเวลาทำซอสเห็ดเสร็จก่อนแล้วแกจะมาส่งพี่นีกลับบ้าน พี่นีก็เลยไปรื้อตรงครัวแกเนาะมันฟ้างเนาะแล้วก็เช็ด เช็ดปัดถูให้แกนะก็ขัดธรรมดานะก็ขัด ตรงนู้นเช็ดตรงนี้เช็ดตรงนั้นนะแก แกยิ้มใหญ่เลยนะคะ ทุกคนแกยิ้มใหญ่เลย แกก็แบบ เออ มันก็มีความสุขนะว่าเออไปเก็บเห็ดแล้วก็มาทำกับข้าวก็มีคนอยู่เคียงข้างแกมีผู้หญิง <laughs> มีอะไรมายืนอยู่ข้างๆบางทีพี่ณีก็ไปกอดแกบ้างเนาะ กอดเอวแกบ้างแล้วก็หอม จูบหน้าผากแกบ้างอะไรอย่างนี้เนาะ แกเหมือนแกมีชีวิตชีวาเหมือนมีความสุขแกก็ยิ้มยิ้มเนาะแกก็ยิ้ม พี่ณีก็มาคิดอะชีวิตคนเราเนาะ มันไม่มีอะไรความรักเราก็ต้องแสดงออกอะไรเงี้ยแต่พี่นีไม่ยังเออบอกตรงๆว่าหัวใจอะ มันยังไม่แน่นอนเนาะใจแต่เรารู้ว่าเราแน่นอนกับลุงจ่อยแต่บางครั้งมันเสแสร้งไม่เป็นเนาะถ้ากอดคนหอมคนนี่มันจะต้องออกจากใจตัวเองเราก็เลย บางทีก็ไปยืนกอดเอวแกมั่งแกทำผัดซอสผัดอะไรเงี้ย เราก็ไปยืนพิงไหล่แกบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เหมือนมันเออเราก็อบอุ่นแกก็อบอุ่น เราแล้วก็แกก็ดีใจที่จะไปเอาถ้วยเอาจานเอาขวดเอาอะไรที่ว่าแกจะเอาใส่ซอสสปาเกตตี้อะไรซอสเห็ด อะไรเงี้ยเอาถุง มารอแพ็คเพราะแกจะชั่งไงแกจะมีกิโลชั่ง แกก็ทำของแกพี่นี่ก็เช็ดครัวให้แก ถูเช็ดพื้นเช็ดอะไรอะเหมือนแกสะอาดแต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะสะอาดสะอาดเนาะ มันก็เออผู้ชายทำการทำเร็วๆอะมันก็จะเออไม่มันก็จะไม่สะอาด โต๊ะของแกแกก็จะวางนู่นวางนี่ มันก็เช็ดผ่านๆเนาะ <laughs> การเร็ว นี่ก็ เช็ดให้แกมันก็ดูสะอาดนะภายในเวลาที่แกทำซอสทำอะไรเงี้ย ตาพี่นีก็จะหลับนะเหนื่อยเหนื่อย งั้นนี่แกก็ไปเก็บฟักทองมาลูกหนึ่งแล้วพี่นีก็ไปเอา ก็มีผักมีอะไรเนาะ แกก็บอกก็นี้คืนนี้นอนที่บ้านได้ไหม หรือว่าเราทำอะไรกินตอนเย็นกันอะไรอย่างเงี้ยนอนแกว่าแกเหนื่อยพี่นีก็บอกเออฉันจะกลับบ้านไปล้างถ้วยล้างของเก็บอะไร ที่บ้านฉันอะไรเงี้ยเดี๋ยวฉันทำซุปเธอไปกินที่บ้านฉัน เมื่อวานตอนเย็นแกก็มากินซุปกับพี่นีแกก็กลับประมาณตอน3 ทุ่ม นะคะวันเสาร์ก็ไปกลับตอน3 ทุ่ม เพื่อนๆเขาก็จะส่งรูปส่งอะไรมาให้ดูในงานวันเกิดของเพื่อน เพื่อนรักนะเพื่อนสาวอายุ60 ปี เขาก็เข้ามา เขาก็ส่งอะไรมาให้นะคะ ลุงจอยแกก็นั่งยิ้มนะ แกก็ไม่พูดอะไรนะแกก็ยิ้มแกก็บอกนี่เธอรู้ไหมว่า เวลาเธอกอดฉันเวลาเธออยู่ใกล้ฉัน ฉันมีความสุขแล้ววันเนี้ยฉันอยู่คนเดียวลูกออกจากบ้านทุกคนออกจากบ้านหมด ฉันอยู่บ้านคนเดียว มันเหมือนขาดเนาะแค่วินาทีหนึ่งวินาทีไหนที่พี่ณีไปอยู่กับแกแกก็เหมือนว่าแก เหมือนว่า ชีวิตไม่เหงาเนาะมันเหมือนกับว่ามันมีความสุขอะไรอย่างเงี้ย แกมันเหมือนก็ต่อเติมหัวใจของแกเหมือนกับว่า ชีวิตของแก ที่มันขาดหายมันจะเต็มอะไรเงี้ยเพราะความรู้สึกว่าแกไม่เคยได้มีคนมากอดมีคนมาซบ มีคนมาอะไรเงี้ยมา แกก็บอกว่ามันจะเป็นไปได้ไหมคือว่า แบ่งเวลาสักอาทิตย์ละ3 วันอะไรอย่างเงี้ย อะไรเงี้ยให้พี่นีไปอยู่ที่บ้านแกบ้างอะไรเงี้ยก็วิ่งไปวิ่งมาแต่อยากให้ใช้ชีวิต อยู่สัก2-3 วันแบบอยู่กันเนี้ย ทำอะไรไม่ใช่ว่าให้พี่นีไปทำงานบ้านอะไรแบบว่าเหมือนมีคู่ชีวิตเหมือนว่ามีอะไรเงี้ยพี่นีก็บอก มันได้แต่ฉันมันป่วยรอฉันสักนิดนึงให้ฉันมีแรงนะฉันจะมา บ้านเธอ ก็เดี๋ยวมันก็ขยับไปทีนิดนิดนิดเดี๋ยวพี่นีก็จะชินแล้วพี่นีก็บอกเดี๋ยวมันก็จะชินว่า การอยู่ตรงนี้การอยู่ตรงนู้นน่ะมันให้มันอยู่แบบให้มันชินนะและอย่างสุขภาพฉันไม่ดี บทถ้าฉันจะนอนฉันนอนเป็นวันๆเลยนะบทถ้าฉันจะทำฉันก็ทำ มันมีอะไรต้องทำเยอะบ้านแกมันหลังใหญ่เนาะมันหลายชั้น เท่าไหร่3 ชั้น ห้องซักผ้าห้องอะไร มันมีอะไรที่จะต้อง อยากทำไม่ใช่ว่าอยากเอาหน้าอยากทำให้แกเพราะความดีของแกนะ พี่นีก็แบบเหมือนแปลกๆใจนะว่าชีวิตของตัวเองอ่ะ มันเหมือนจะตก ดิ่งนะ เพราะว่าตอนที่ว่า ป๋าเหล่ออกไปจากชีวิตของเราอย่างเงี้ย เรากลัวว่าเอ๊ะ ลุงจ่อย ป๋าเหล่แกช่วยเหลือเราอยู่ตอนเดือนถ้าเขาไปแล้วเราจะเหงาแล้วอย่างมันจะไม่มี คนเข้ามา support เรื่องรายจ่ายอะไรบิลเบิร์นประจำวันเพราะเราไปหาหมอบ่อย บิลเราก็เยอะอะไรเงี้ย พี่ก็มานั่งคิดว่าเอ๊ะถ้าเขาไปแล้วเราก็จะไม่มีอะไรเลยเราก็จะต้องแล้ว ทำงานก็ทำไม่ได้สุขภาพเราก็ไม่แข็งแรง เราก็เลยมานั่งคิดว่าเอ๊ะ จะทำยังไงแต่บทที่ว่าเรามันจะตัดสินใจเลิกกับปาเลแล้วมันก็ตัดสินใจ มันก็ไป แต่ <laughs> ลุงจ่อยเขาก็โดดเข้ามาเร็วมากนะคะ พอลุงจ่อยกระโดดเข้ามา เราก็เหมือน ชุ่มชื่นเนาะ น้ำหูน้ำตามันก็ไหลนะขอบคุณเทวดาพระอินทร์พระพรหมก็เหมือนว่า ตัวช่วยของเราก็ยังมีเนาะคนนู้นไปคนนี้มาแต่ตอนนี้ลุงจ่อยก็เป็นคนที่น่าสงสาร เป็นคนที่ น่ารักมากคือตรงที่ว่าแกเป็นคนที่มีน้ำใจมากแล้วแกอยู่สุขไม่เป็นเนาะแต่นี้ หัวใจของเราเนี่ยมันอยู่ผู้หญิงเนี่ยบท ก่อนที่จะทำใจที่จะ ร่วมอะไรเนี่ยมันก็จะต้องยากหน่อยนะมันก็ยากหน่อยมันก็จะต้องฝืนใจเพราะว่า เลิกจากบาเลไปไม่นานมัน แล้วจิตใจมันก็ยัง สับสนอยู่เนาะ ตอนนี้ก็เลยเอาปาเลนะออกนะคะออกจาก โสตประสาท ก็พยายามเอาลุงจ่อยเข้ามาในสมอง ตื่นเช้ามาพยายามคิดถึงหน้าลุงจ่อยคิดถึงสิ่งดีๆที่ว่าเราจะทำร่วมกันกับลุงจ่อยพยายามคิดแล้วก็พยายามที่จะปัดอดีต ที่มัน นั่นออกนะคะออกก็คิดว่ากำลังจะได้ผลนะคะ เพราะว่า เราก็เป็นผู้หญิงไม่ใช่ว่าเราจะเป็นคนเลวคนร้ายอะไรเนาะเราได้อยู่กับใครเราก็อยากได้รักอยู่กับคนนั้นอยากได้ใช้ชีวิตหรือว่าอยาก ไม่ต้องอยู่ร่วมกันแต่ว่าขอให้ซื่อสัตย์ซื่อตรงต่อกันแล้วเราก็จะดูแลซึ่งกันและกัน ไม่ว่ายามเจ็บยามป่วยหรือว่ายามอะไรเนาะก็ขอให้ไว้ใจได้เรื่อง โลกหลายใบเนาะ <laughs> โลกหลายใบนะ พี่ณีก็เลยคิดแต่ว่า วันนี้เชื่อไหม คิดว่าตัวเองจะลำบากคิดว่าเราจะต้องขอเงินลูกใช้จะต้องพึ่งลูกอะไรอย่างนี้เนาะ เราสงสารลูกเพราะว่าบางทีการเป็นแม่เนี่ยไม่ค่อยอยากได้เงินลูกนะคะแต่เราจำเป็นบางทีไปหาหมออะไรเงี้ย หรือว่าสับสนบินอะไรมันสำคัญเนี่ยเราก็จะต้อง พึ่งลูกลูกก็บอกให้บอกแต่ใจคนเป็นแม่น่ะมันไม่อยากนะคะ พอลุงจ่อยเข้ามาในชีวิต พี่นีก็มานอนคิดเอ๊ะมันก็แปลกใจในชีวิตของเรานะพอมันจะตกมันก็เหมือนมีคนมาดึงนะมันก็เหมือน มีมาดึงลุงจ่อยก็เข้ามาดึง แกก็ให้ใช้นะคะ แกให้ใช้เป็นอาทิตย์นะคะ ทุกคนบิลอะไรที่สำคัญ แกก็เอามาจ่าย แกก็เอามาจ่ายให้ ของอะไรที่มันนั่นอะไรเงี้ย แกก็ขยับเข้ามาช่วยทำ แกก็ยังมีบริษัททำงานอะไรแก แกก็ยังมีเรื่องมีราวที่ต้องทำของแกเคลียร์ <laughs> เมียเก่าเมียใหม่ลูกอะไรเงี้ย แกเราอะไรเงี้ย ต้องพยายามเข้าใจกันนะ การที่ว่าใช้ชีวิตคู่กันเนาะ ต้องพูดต้องคุยต้องเข้าใจอกเขาอกเรา เขาก็เข้าใจเนาะ ก็ปรับตัวเข้าหากันในสิ่งที่ว่าแกจะต้องทำ เพราะว่าหน้าที่พ่อน่ะมันไม่หมดนะคะ ไม่หมดไปจากไม่ว่าจะแก่ลูกเฒ่าแค่ไหนมันก็ไม่หมดเนาะ ความผูกพันก็เหมือนเรากับลูกเราลูกเขา อย่างแกใครมาขอความช่วยเหลืออะไรแกก็ช่วยเขาหมดนะ ก็คือว่าตัวแกเนี่ย ถ้าเราดูดูลุงจ่อยนะ ดูดูแกไป เวลาแกทุกข์หรือว่าแกเจ็บป่วย แกมีปัญหาเนี่ย แกไม่เรียกร้องใครนะ แกจะอยู่ของแก แกจะพยายามลุกขึ้น พยุงตัวแกลุกขึ้นมา แกจะไม่ใช้ยาใช้อะไร แกจะเอาพลังอย่างเดียวนะ ถ้าเราดูดูแล้วแกเป็นคนที่อึดมาก และอีกอย่างคำพูดสำหรับคนที่แข็งแรงอย่างนี้นะ เราอย่าไปเอาคำพูดหรือไปถากถางเขา อย่าไปพูดว่า โอ๊ย เธอมีฉันแล้ว เธอทำไมอย่างงู้นงี้ คำพูดแบบนี้เราจะใช้ไม่ได้นะคะ กับคนที่เข้มแข็ง เพราะคำพูดของเราเนี่ยแหละ จะไปทำให้เขาก่อน แล้วอย่างเขาก็จะเกลียดเราด้วย <laughs> เราต้องดูดูเข้าไป แล้วก็ค่อยๆ ไม่ต้องไปพูดถึงปมอะไรของเขานะ เพราะว่าถ้าพูดปมแล้วเขาจะห่างเราไปเลย เพราะว่าเขาจะเอาไปเก็บนะ เก็บ เพราะว่าคำพูดของเราจะไปทำให้เขาก็อ่อนแอ คนที่เข้มแข็งนี่คำพูด การใช้คำพูดของเรานี่มันจะสำคัญมากนะ ก็เนี่ยค่ะ คือว่าถ้าเรามีเงิน เราก็ไม่ทุกข์นะคะ คือลุงจ่อยเขาจะมาใส่มือไว้ให้นะ แกจะรู้เลย แกว่าอาทิตย์นี้อะไรเนี่ย แกจะเอาตังค์มาใส่มือไว้ให้ แต่แกยังไม่กำหนดว่าเขาจะให้ใช้เดือนละเท่าไหร่นะคะ แต่เพียงแต่ว่า แกก็ไม่ต้อง แกไม่ถามนะ แกไม่ถามอะไร แต่ถ้ามีบิลให้แกจ่าย แกก็จะจ่ายนะ แกให้ตังค์เราไปจ่าย มึงจะจ่ายไม่จ่ายก็เรื่องของมึง แล้วแกก็เอาสตังค์ใส่มือเอาไว้โดยที่ว่า มือเงินไม่ขาดมือนะเงินไม่ขาดมือ มันก็เลยว่า มันก็เลยทำให้ความทุกข์ พลังที่เราเจ็บป่วย มันก็ลุกขึ้นมานะคะ มันก็ลุกขึ้นมา มันเกิดคือว่าเงินเนาะเงินนี่มันต่อพลังได้นะถ้าสมมติว่าเราไม่มีเงินนะร่างกายเราก็ไม่ดีงานเราก็ทำไม่ได้ เราก็ใช้อาศัยการที่ว่าลุกขึ้นมา ทดลองทำไอ้นู่นไอ้นี่ให้คนนู้นคนนี้นะคะ เพื่อทดลองว่าพลัง เพราะเราไม่มีอะไรทำเนี่ย เราตื่นขึ้นมาเราก็แค่ล้างถ้วยล้างชามถูบ้าน แค่ลอง แต่มันก็เหมือนว่า มันเป็นหน้าที่นะที่เราทำแต่เรายังไม่สามารถที่จะ รู้ได้ว่าเรา ทำอะไรใหญ่ ๆ ได้ไหม คือการรับผัดไทยเนี่ยเราต้องออกกำลังนะออกแรงออกอะไร การแพ็คการอะไรอย่างเงี้ย แล้วการหั่นผักการห่อปอเปี๊ยะอะไรเนี่ยเรา ใช้พลังการ สู้นะคะใจสู้แล้วก็มือก็ต้องทำ คือว่าเหมือนกับเรามีสมาธิอยู่ตรงนั้นแล้วมันก็ผ่านวันผ่านเวลาไปได้ แต่เราก็ต้องมานอนพัก แต่มันก็ธรรมดานะคะ ถึงเราไม่ทำอะไรเราก็ต้องนอน เพราะว่าเราเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงยังไม่แข็งแรงนะคะ เอาละค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ พี่ณีก็ขอขอบคุณสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ ที่เข้ามาติดตามพี่ณีแล้วก็ฝากกดไลค์กด คอมเมนต์ให้กำลังใจพี่ณีในรักครั้งนี้ของพี่ณีกับลุงจ่อยนะคะ เพราะบางครั้งพี่ณีก็จะสับสนนะคะ มันก็จะวุ่นวายในหัวใจผู้หญิงเนาะ <laughs> มันก็จะคิดมากว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะบางคลิปมันก็จะบ่นไปแล้วมันก็จะน้อยใจอะไรนะคะ เพราะว่าคนเฒ่านะคะทุกคนสวัสดีค่ะ